สวัสดีค่ะ สวัสดีหนุเปะซัมไซ ครบหนะครบเรีย เกิดหนะเนี่ยเนอะนาเรามาเอง พระเมียเตปาเนพระเมีย เปิดคลิปด้วยภาษาต่างด้าว แต่เป็นภาษาบ้านเกิด ภูมิใจที่เกิดมาเป็น สาวสวยนะคะ มาเตรียมของ วันนี้เปิดร้านค่ะ เตรียมของจะทำ อาหาร วันนี้เมนูวันนี้มี ผัดเปรี้ยวหวานหมู ผัดเนื้อน้ำมันหอย แล้วก็ กะเพราหมู ไก่ทอดปอเปี๊ยะทอด กุ้งทอด เกี๊ยวทอด วันนี้อากาศหนาว ฝนตก ฝากกดติดตามอันเนอเด้อหนุเปะซัมไซ กดไลค์กดแชร์อันนึง ช่องอื่นเขาทำแบบตัดต่ออย่างสวยงามช่องนี้มาแบบเรียวๆทำไม่ค่อยเป็นเนาะ กล้องถ่ายวิดีโอก็เอาโทรศัพท์นี่แหละถ่ายจ้า ไม่ได้มีกล้องแพงๆเหมือนคนอื่นเขาหรอกจ้า ตอนเช้าๆมาก็เตรียมคงเตรียมของ เดี๋ยวให้ดู นี่จ้า นี่ เตรียมหั่นผัก นี่ก็ผัด ผัด ผัดไส้ปอเปี๊ยะ อีกหม้อหนึ่ง เมื่อวานผัดไปสองหม้อ ทำได้แค่สองร้อยสี่สิบชิ้นเองกลัวไม่พอขาย ก็เลยมาผัดอีกหม้อ เดี๋ยวมาพัน โอเคจ้า เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะทำ ผัดให้ดูว่าผัดยังไงเนาะ วันนี้จะมาติดตามแม่ค้าเด้อหนึ่งวันเต็มๆว่าทำอะไรเนาะ ฝากแม่ฝากกดติดตามฝาก กดกระดิ่งออนนังเด้อหนุเพจสามสายเอ้ย หยดเดียนแม่ค้า ต่างแดนเนอะ ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดเนาะ เราก็ต้องหาอะไรทำเสริม จะมารอเงินเดือนล้านอย่างเดียวคนลูกค้าก็ไม่ค่อยมีช่วงนี้เขาก็ประหยัดกันเนาะ เงินเดือนก็ไม่ได้เท่าเดิมบางคนก็ถูกเลิกจ้าง ก็ไม่มีเงินเดือนเหมือนเดิม ก็ต้องหาอะไรทำที่แบบเป็น อาชีพเสริมนู่นนี่นั่น ทุกวันนี้ก็รู้อยู่ว่า เศรษฐกิจเป็นยังไง แล้วอะไรๆก็อยู่ใน คอมในอินเทอร์เน็ตหมด ก็เลยลองมาทำ ช่อง YouTube ดูเผื่อจะมีคนติดตาม ฝากหน่อยนะคะ ฝากหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูว่าขั้นตอนต่อไปว่าแม่ค้า เสร็จแล้วหนึ่งเมนูจ้า ผัดเปรี้ยวหวาน ทีนี้ก็จะมาทำแกงพะแนงจ้า พะแนงไก่ ทำทุกเมนูที่เรามีเตรียมไว้ พอเราเปิดร้านเราก็ขายอย่างเดียวเราไม่ต้องมานั่งทำ เปิดร้านก็มาทอด แต่พวกของทอดอะต้องทอดตอน ตอนลูกค้ามาสั่งเนาะ แต่พวกนี้ต้องทำไว้ก่อน ถ้าอย่างนั้นมันทำไม่ทัน อย่างแกงกะทิพวกเนี้ยก็ทำวันละหม้อหมดก็คือหมด ไม่ทำใหม่ เปิดร้านวันใหม่ก็มาทำใหม่ แต่ ประจำที่ทำคือทำวันละหม้อหมดก็หมดเลย เพราะลูกค้าอยากกิน กะทิถ้าไม่มันหมดก็ต้องสั่งเมนูอื่น แต่ลูกค้าที่นี่ไม่ไม่เรื่องมากเนาะ <laughs> กินง่ายๆ อะไรมีก็กิน โชคดีของแม่ค้า ทีนี้ก็มาดูเมนูยอดฮิตจ้า ผัดเนื้อน้ำมันหอย นี่ เนื้อวัว เสร็จแล้วอีกหนึ่งเมนูจ้า ผัดน้ำมันหอย แกงพะแนงก็เสร็จแล้วจ้า มาดูว่าหมักไก่ยังไงเนาะ ไก่นี่หมักไว้แล้ว หมักเครื่องไว้แล้ว หมักเครื่องไว้แล้วก็เอามาผสมกับ นี่ กับแป้งที่เราจะทอด ผสมเข้าไปกับแป้งเลยจ้า นี่ก็เอามาใส่ ใส่เกล็ดขนมปัง นี่จ้า แล้วก็เอาลงไปทอด เมนูง่ายๆแต่อร่อยจ้า เมนูต่อไปคือ ผัดกะเพราหมูจ้า ใส่พริก รสจัดๆเลย ฝรั่งบางคนก็กินเผ็ดนะคะ อืม เราว่าเผ็ดแล้วฝรั่งบางคนบอก เธอเอาเผ็ดกว่านี้อีกได้ไหม เมนูนี้สำจัดให้สำหรับคนกินเผ็ดจริงๆ บางคนใจไม่ถึง อย่ากินนะคะ ผัด ผัดพริกกระเทียมให้หอม ผัดกระทะขนาดกลาง เสร็จอีกแล้วหนึ่งเมนูจ้าผัดกะเพรา ส่วนเมนูปอเปี๊ยะนี่รอให้ลูกค้ามาสั่งค่อย ค่อยทอดนะคะ โอเคจ้า เดี๋ยวไปเปิดร้านกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากช่อง Joy&Sofia ด้วย ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นแม่ค้า เอ้ย เป็น <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ